สวัสดีครับ วันนี้สวัสดีพี่น้องชาวรปภ อผศ ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ ก็มีข่าวดีมานะครับ มาบอกก็เปิดรับสมัครรปภ อผศ หลายจุดนะครับ เปิดรับทั้งผู้ที่ปลดจากทหารกองประจำการแล้ว และบุคคลพลเรือนที่ไม่ได้เป็นทหารนะครับ ที่ผ่านสายดำมานะครับ หรือจบจากรด.มานะครับ ก็เปิดรับสมัครนะครับ ก็โรงเรียนที่เปิดรับอยู่ก็คือโรงเรียนรักษาความปลอดภัยนะครับ เป็นขององค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับ เหลืออีกหนึ่งช่องทางก็คือ ถ้าเจอชุดแบบผมนะครับ เจอใครใส่ที่เขาทำงานอยู่ในศูนย์ราชการ หรือรัฐวิสาหกิจก็ตามนะครับ เข้าไปถามได้เลยครับว่าตรงนั้นมีจุดว่างไหม สอบถามนะครับ เขาก็จะแนะนำเราเองว่า ตรงนั้นตรงนี้ว่างให้ เขาก็ส่งเบอร์สายตรวจให้เรานะครับ เราก็โทรหาสายตรวจว่า ตรงนั้นมีจุดว่างไหม เพื่อที่จะทำงาน ก็สายตรวจก็จะส่งไปฝึกนะครับ ก็อาชีพรปภ.นี้ก็เงินเดือนก็สามารถเลี้ยงครอบครัวได้นะครับ งานก็มั่นคงนะครับ สำหรับรปภ อผศ สนใจก็ ลงสมัครได้นะครับ แล้วก็สายตรวจก็ส่งตัวไปฝึกนะครับ ไปฝึกที่โรงเรียนรักษาความปลอดภัยนะครับ ฝึกทั้งหมด 7 วันนะครับ หลักเกณฑ์ต่างๆ ก็เดี๋ยวสายตรวจจะแจ้งมาเอง ก็เชิญชวนนะครับ พี่น้องหรือพลเรือน หรือทหารปลดจากกองประจำการนะครับ ที่ยังว่างงานอยู่สนใจสมัครรปภ.ก็ยินดีต้อนรับนะครับ ขอบคุณครับ